อยู่ต่อ เพราะกลัวล้มเหลวหรือยังรักกันจริง เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คบอยู่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกดีๆ จางหายไป เหลือแต่ความอึดอัด ความเฉยชา หรือบางทีก็ความเจ็บปวด แต่ถึงอย่างนั้น คุณก็ยังคงเลือกที่จะอยู่ต่อ ไม่ก้าวเดินออกมาจากวงจรที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก บางครั้งเราหลอกตัวเองว่าก็ยังรักกันอยู่ ทั้งที่ลึกๆแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือความผูกพัน ความเคยชิน และที่สำคัญที่สุดคือ ความกลัว ความกลัวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ ความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว ความกลัวที่จะทำให้ใครเสียใจ และที่หนักที่สุดคือความกลัวล้มเหลว ในสายตาตัวเองและคนรอบข้าง ความสัมพันธ์บางคู่ไม่ได้พังเพราะไม่มีรักเหลืออยู่เลย แต่พังเพราะต่างคนต่างไม่กล้ายอมรับว่ารักมันหมดไปแล้ว การอยู่ต่อเพื่อรักษาหน้า เพื่อหลอกตัวเอง หรือเพื่อรักษาสถานะทางสังคม สุดท้ายแล้วมันกลับนำไปสู่ความเจ็บปวดที่มากกว่า และทำให้ความสัมพันธ์นั้นพังทลายอย่างน่าอนาถากว่าการแยกทางกันอย่างซื่อสัตย์ด้วยซ้ำไป จิตวิทยา ความกลัวล้มเหลวในความสัมพันธ์ และอัตลักษณ์ทางสังคม ในมุมมองทางจิตวิทยา การที่เรายังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่หมดรัก หรือเป็นพิษนั้น มักมีที่มาจากความกลัวล้มเหลวในความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้มาจากความรู้สึกภายในล้วนๆ แต่เกิดจากความกลัวเสียภาพลักษณ์ที่ตัวเองสร้างไว้ หรือที่เรียกว่า ทฤษฎีอัตลักษณ์ทางสังคม Social Identity Theory มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่ผู้อื่นคิดเกี่ยวกับเรา และภาพลักษณ์ที่เรานำเสนอออกไปสู่สังคมอย่างมาก การเป็นคู่รัก หรือคนที่มีความสัมพันธ์มั่นคง ถือเป็นสถานะทางสังคมที่ได้รับการยอมรับและชื่นชม หากความสัมพันธ์นั้นจบลง มันอาจถูกตีความว่าเราเป็นคนล้มเหลวในความรัก เป็นคนที่รักไม่เป็น หรือเป็นคู่ที่ไม่รอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนบั่นทอนอัตลักษณ์ทางสังคม และความนับถือในตัวเองของเราอย่างรุนแรง ปัจจัยทางจิตวิทยาที่ทำให้เรากลัวการยอมรับว่ารักมันจบไปแล้ว การลงทุนสูง เราลงทุนทั้งเวลา อารมณ์ และทรัพยากรมากมายไปกับความสัมพันธ์นี้ เมื่อมันต้องจบลง เราจึงรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียทุกสิ่งที่ลงทุนไป และกลัวการขาดทุน ความผูกพันและเคยชิน แม้รักจะจางหายไป แต่ความผูกพันและความเคยชินกับการมีอีกคนอยู่ข้างๆ ยังคงอยู่ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องน่ากลัวและไม่คุ้นเคย ความรู้สึกผิด เราอาจรู้สึกผิดที่จะทำให้คู่ของเราเสียใจ หรือรู้สึกผิดที่จะยุติสิ่งที่เคยสร้างมาด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอีกฝ่ายยังคงยึดติดอยู่ การวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม การที่เพื่อน ครอบครัว หรือสังคมรอบข้างอาจตั้งคำถาม วิจารณ์ หรือมองว่าเราไปไม่รอด สร้างความกดดันมหาศาล การปฏิเสธความจริง จิตใจของเราอาจใช้กลไกป้องกันตัวเองโดยการปฏิเสธความจริงที่ว่ารักมันจบไปแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว โดยไม่กล้ายอมรับ พวกเขาแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างยังคงเป็นปกติ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ต้องการ และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของการล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง การอยู่ต่อไปในความสัมพันธ์ที่กลวงเปล่า ไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวเอง แต่ยังทำร้ายอีกฝ่ายด้วย เพราะต่างคนต่างไม่ได้อยู่กับความสุขที่แท้จริง และไม่ได้มีโอกาสที่จะพบเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่า
ปรัชญา เสรีภาพและความรับผิดชอบของชีวิต ในเชิงปรัชญาโดยเฉพาะแนวคิดของฌองปอลซาร์ตร์นักปรัชญาอธิภาวนิยมคนสำคัญชาวฝรั่งเศส ได้ให้มุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเสรีภาพและความรับผิดชอบของมนุษย์ ซาร์ตร์เชื่อว่า เสรีภาพคือสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่ถูกกระทำกับคุณ Freedom is what you do with what's been done to you. วลีนี้มีความหมายอย่างยิ่ง ในบริบทของการตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือไปจากความสัมพันธ์ที่หมดรัก ซาร์ตจะบอกว่า คุณมีเสรีภาพในการเลือก แม้ว่าความรักจะจางหายไปแล้ว หรือความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังไว้ คุณก็ยังมีเสรีภาพที่จะเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์นั้น คุณเลือกได้ว่าจะยังคงจมอยู่กับความกลัวและอยู่ในสิ่งที่บั่นทอน หรือจะเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและเดินออกมา ความกล้าหาญคือการรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง การเลือกที่จะจากมา แม้จะต้องเผชิญกับความว่างเปล่า ความไม่แน่นอน หรือความเจ็บปวดในระยะแรก คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญและความรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง มันคือการที่คุณยอมรับว่าคุณมีอำนาจในการกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่เป็นเพียงเหยื่อของสถานการณ์ คุณไม่ได้ล้มเหลวเพราะรักจบลง ในมุมมองของซาร์ตความรักที่จบลงเป็นเพียงผลลัพธ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่เราต้องเผชิญหน้าและตอบสนองต่อมันอย่างมีสำนึกในเสรีภาพของเรา คุณล้มเหลวก็ต่อเมื่อ คุณหลอกตัวเองว่ามันยังโอเค นี่คือแก่นแท้ของปรัชญาอธิภาวนิยม การที่เราปฏิเสธที่จะใช้เสรีภาพของตัวเองในการเลือกสิ่งที่ดีกว่า การที่เราหลอกตัวเองว่าทุกอย่างยังคงเป็นปกติ เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดหรือความรับผิดชอบที่ต้องตัดสินใจนั่นแหละ คือความล้มเหลวที่แท้จริงในการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ดังนั้น การอยู่ต่อในความสัมพันธ์ที่กลวงเปล่าไม่ใช่การแสดงความรักหรือความภักดี แต่เป็นการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับเสรีภาพของตัวเอง และการเลือกที่จะหลอกตัวเอง ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจะนำมาซึ่งความทุกข์ที่มากกว่า สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ต่อ เพราะกลัวล้มเหลว หากคุณกำลังติดอยู่ในสถานการณ์นี้ ลองสำรวจสัญญาณเหล่านี้ในตัวเอง การเล่าเรื่องเพื่อสร้างภาพ คุณมักจะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณให้ผู้อื่นฟังในแง่บวกเกินจริง เพื่อให้ดูว่าทุกอย่างยังคงสมบูรณ์แบบ ความสุขที่หายไป คุณจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่คุณมีความสุขอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์นี้คือเมื่อไหร่ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา คุณและผู้ของคุณหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยถึงปัญหาหรือความรู้สึกไม่สบายใจที่เกิดขึ้น ความรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ด้วยกัน การอยู่ร่วมกันไม่ได้นำมาซึ่งความสบายใจ แต่กลับรู้สึกอึดอัดหรือเหมือนต้องสวมบทบาท วางแผนอนาคตเพื่อรักษาหน้า คุณยังคงพูดถึงแผนการในอนาคตร่วมกัน เช่น การแต่งงาน การมีลูก เพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือความคาดหวังของคนรอบข้าง ทั้งที่ลึกๆแล้วคุณไม่แน่ใจ กลัวคำตัดสินของสังคม ความคิดที่ว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไรหากเลิกกัน กลายเป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้คุณอยู่ต่อ ความรู้สึกผิดเมื่อคิดจะจากไป คุณรู้สึกผิดอย่างรุนแรงเมื่อคิดถึงการจบความสัมพันธ์ หรือการทำให้คู่ของคุณเสียใจ จงกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง การก้าวออกจากความสัมพันธ์ที่หมดรักเป็นเรื่องที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดเพื่อความสุขของคุณเอง ยอมรับความจริง ก้าวแรกคือการยอมรับความจริงว่าความรักได้จางหายไปแล้ว หรือความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวที่จะยอมรับความจริงข้อนี้ ให้เกียรติความรู้สึกของตัวเอง รับฟังเสียงภายในที่บอกว่าคุณกำลังเจ็บปวด หรือไม่สบายใจ ความรู้สึกของคุณมีความสำคัญและควรได้รับการยอมรับ เลิกสนภาพลักษณ์ ตระหนักว่าคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่สถานะความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ คุณมีคุณค่าในตัวเองเสมอ เผชิญหน้ากับความกลัว ยอมรับว่าคุณกำลังกลัวการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ หรือความเจ็บปวดที่อาจตามมา แต่จงเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองที่จะรับมือกับมันได้ สื่อสารอย่างซื่อสัตย์ หากทำได้ ลองพูดคุยกับคู่ของคุณอย่างเปิดอกเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ การสื่อสารอย่างซื่อสัตย์คือทางออกที่ดีที่สุด แม้ผลลัพธ์อาจไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง ขอความช่วยเหลือ อย่าไปกลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต หากคุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือรับมือไม่ไหว อยู่ไปแบบไม่รักไม่ใช่ความกล้า มันคือความขี้ขลาดที่แต่งหน้าให้ดูดีเฉยๆ คำกล่าวนี้อาจฟังดูรุนแรง แต่เป็นความจริงที่ต้องยอมรับ การที่คุณยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ที่หมดรัก ไม่ใช่การแสดงความกล้าหาญ ไม่ใช่ความภักดีที่แท้จริง แต่เป็นเพียงความขี้ขลาดที่แต่งหน้าให้ดูดีเฉยๆ ความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ความกลัวที่จะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองทำให้เราต้องทนอยู่ในความทุกข์ทรมานที่สร้างขึ้นเอง บางทีความสัมพันธ์บางอันไม่ได้ซับซ้อนหรอก แค่ไม่มีใครกล้ายอมรับว่ามันจบไปนานแล้ว ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ใช่การทนอยู่ในสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่คือการกล้าที่จะยอมรับความจริง กล้าที่จะก้าวออกจากความคุ้นเคย และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ซื่อสัตย์ต่อความต้องการที่แท้จริงของหัวใจคุณ เพราะคุณสมควรได้รับความรักที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาเพื่อรักษาหน้าเท่านั้น